ด้วยก็ได้อ่ะแกะ
สเปรย์น้องแพนด้าไล่ยุงออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอ๋ยนี่เปิดขวดให้เลย มาเบิง
ฉีดเลย
เปิดขวดกึก ฉีดเลยเด้อแน่เบิงเห็นตัวยุงบ่บินวนหวนวนหวนอยู่ฉีด นี่เห็นไหมเห็นฝุ่นออกเห็นขนออกมาบ่ นั่น เออคอยดูนะคะ สเปรย์เป็นออร์แกนิกไล่ยุงนะจ๊ะยุงจะมาไม่มาวุ่นวายเราเห็นบ่ แตกออกเลยนี่บอลได้ฉีดฉีดขึ้นไปนี่มันแตกออกเลยมันจะบินหนีไปนะคะเพราะว่าในนี้เป็นสารสกัดของตะไคร้หอมและก็มะกรูดเป็นกลิ่นหอมที่คนรักแต่ยุงเกลียดเนี่ย โอ้ยมึงสิเข้าไปไกลๆ จะเข้าไปใกล้ๆนะคะ
ไปดึงออกมา
อ้าวนี่ ยุงมันชอบตรงที่รกๆตรงที่มืดๆอ้าว เอาไปเลยนี่ บอกมันก็จะบินหนีไป นี่นี่นี่ เห็นไหมบริเวณผนังไม่มากวนเลยไม่ยุ่งเลย นี่ฉีดไปเลยพี่น้องค่ะ นี่เมาหนีหายบละสมหนาเหือดหัวสู ผัดโทผัดโท อ้าว นี่ โตมันฉีดใส่โตมาเลยนี่เห็นบ่ พาดเมาเลยพี่น้องเอ้ย เดสมอเลยค่าตาเลยแน่เห็นบ่เนี่ย เบิ่ง นี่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  ห่วยนั่นนี่มอเมาเลยเซ่ยุงเดินได้นะแน่มึงปะล่ะพาด ออร์แกนิกจ้านะจ๊ะ น้องเพียนด้ากันยุงของเฮา สูตรธรรมศาสตร์สูตรคุณยายดั่งเดิม นี่ เออ เอ้าป้าถึงยุ่งยุ่งยางได้นี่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  ป้าตาย เกลี้ยงเห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ยมันไม่มาวุ่นวายเลยนะคะจากตอนแรกนี่วึ้งวึ้งวึ้งอยู่นี่เจอน้องแพนด้าไป นี่ฉีดพ่นได้เลยค่ะคนก็พ่นได้นี่ฉีดตามแขนตามขาเวลาห้าสิบไปยางปลายางลงไปเบิงหมอลำซิ่งเออฉีดไปเลย แขนเด็กแขนผู้ใหญ่ใช้ได้นะคะไม่มีสารไม่มีสารเคมีสารอันตรายใดๆธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะนี่ฉีดไปเลย ฉีดให้น้องหมานะคะฉีดตามตัวน้องหมาได้ตามที่ต้องการจะร้ายจะน้อยเดี๋ยวแต่ ฉีดหลายกะมดหลายสื่ออีกนะคะฉีดน้อยกะยุ่งบ่หายแค่นั้นแหละจ้ะนะจ๊ะอ่ะ นี่ เรียบร้อยยุ่งไม่มากวนใจเลยค่ะนอนนอกบ้านไม่ต้องมีมุ้งลวดก็ได้ เอาแค่สเปรย์น้องแพนด้าไปจัดการค่ะคนใช้ได้น้องหมาใช้ดีสั่งเลยจ้ะหนึ่งขวดสองร้อยเก้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใครรับพิมพ์สองเก้าศูนย์ ใต้คลิปวิดีโอนี้พิมพ์เลยจ้า